โอเคมากับสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับมหาวายร้ายปรากฏตัวของ Harley Quinn นะครับมาแล้วสำหรับ skin ของ Capheny นะ ROV X กับ DC ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของตัวละครแต่มาในรูปแบบของ skin แทนนะซึ่งกิจกรรมนี้จะมีตั้งแต่วันที่7ถึง31ธันวานะครับผมเริ่มต้นที่9บาทเงี้ยกลัวอีกละ อ๋อโอเค เมื่อกี้ก่อนอันนี้ไปเติมตังมา มันเป็นกิจกรรมที่ให้เราผ่านไปแต่ละด่านเนาะ แต่ละชั้นก็จะมีตั้งแต่ชั้น ที่เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ ชั้นที่1ถึงชั้นที่6เลยนะ อีกแล้วสุ่มประมาณนี้คือแบบเป็นการเสี่ยงดวงอีกแล้วว่าคุณจะได้หรือเปล่านะ เกลียดมากเลยแบบนี้ <laughs> โอเค ก็จะเป็นกิจกรรมผ่านด่านไปแต่ละด่านนะครับผม ซึ่งอันนี้อันแรกมันก็มีแค่อันเดียวแหละ พออันหลังๆมันจะมีตามจำนวนของมันนั่นแหละ5อัน6อันมั่งบางที โอ้โหแม่ง โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนก็ได้ จริงๆอันนี้ก็น่าจะ ไม่แพงเท่าไหร่นะมั้ง โอเค นี่ลองก่อนนะครับ แต่ผมติ๊กว่าไม่ต้องโชว์อย่างนี้ก่อนนะ โอเค นี่ถ้าเราได้มันจะขึ้นเป็น Harley Quinn อย่างนี้นะ โอเค ได้เป็นตัวอีโมจิอันแรกนะครับผมที่2อันที่2มี3อันว่ะ3อัน3อัน3อัน ถือว่าเป็นการแบบวัดดวงไปเลยเนี่ยว่าคุณจะได้หรือเปล่า อุ๊บ อย่างนี้ไม่ได้ชัวร์ <laughs> โอเค ได้เป็น skin ซูเปอร์แมนว่ะไม่ได้อีก อันที่2แล้วก็อันสุดท้ายถึงได้ใช่ไหม ดูทรงแล้วน่าจะได้เหมาหมดกระดานอีกแน่เลย แต่ถ้าใครดวงนี้ก็คือจิ้มแล้วจะได้เลยนะ เฮ้ย อันนี้มีแค่3เหมือนกันว่ะ แต่ราคามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม เริ่มต้น9บาทจริงอะหมายถึงอันแรกอะเริ่มต้นใน9บาทที่เหลือแบบไม่ได้9บาทเลย โอเค อย่างนี้ได้ว่ะ โอเค เป็น อีโมจิ มันจะมีเป็นของรางวัลให้โชว์อยู่นะว่าเป็นอะไรมั่ง อันนี้จะเป็นอีโมจิเหมือนเดิมนะ อันนี้จะขึ้นเป็น4อันแล้วว่ะ โอเค อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ มันได้ซ้ำไปแล้วนี่ โอเค ไม่ได้ว่ะ บอแบอีกแล้ว โอ้นี่เงินลดไปอีกแล้วเนี่ย ลูกพี่ครับ อย่าให้ลดมาก โอ้โห เหมากระดานอีกแล้ว อันนี้เหมาว่ะ ตอนแรกนี้ผมเติมไปประมาณ 1,800 ก่อนนะครับ 1,800 คูปอง อันนี้อันที่5ว่ะ อันที่5 5อันเลย โอ้ ไม่ได้ วันเดอร์อีกแล้ว มันให้เช่าใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เอาข้างล่างเลย คราวนี้เอาข้างบนมั่งดีกว่า เดี๋ยว ลองดูซิ ซูเปอร์แมนอีกแล้ว โอ้โห อ่ะ ตรงกลางนี้แล้วกัน อ่ะ เปิดได้ของอะไรมั่ง เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ อุ๊ย รางวัลพิเศษเหรอ รูปโปรไฟล์ของ Harley Quinn อ๋อ น่าจะเป็นแบบรางวัลพิเศษแน่เลย อันนี้ซ้ายขวาหน้าหลัง ซ้ายขวาขวาแล้วกัน ลองดูทำไมทีอย่างเงี้ยแม่งตอนแรกขวาก็ดิบดีอยู่แล้ว <laughs> อยู่ด้านซ้ายว่ะ โอเค อันนี้ได้เป็น ของตกแต่งว่ะ เฮ้ย มีของตกแต่งด้วยแบบนี้ แป๊บนึงนะครับทุกคน เงินหมด ขอไปเติมตังค์แป๊บ โอเค มาใหม่ อันนี้ก็ทำการเติมมาแล้วนะครับ อีกประมาณ 900 ก่อน ผมเผื่อฟุกได้นะ แต่นี่ราคาเริ่มต้นที่ 169 นะ เอาเรื่องอยู่ อ๋อไม่ได้ โอ้โห ซูเปอร์แมนอีกแล้ว แน่ก็ยังไม่ได้ว่ะ โอ้โห โอ้โห ได้เติมอีกแน่ๆเลย
5 minutes later.
อะไรวัดดวงกันแล้วจะเหมากระดานหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่เหมาว่ะ เยโด ได้แล้วจ้า คุณยินดีด้วยคุณได้รับ skin ของ Harley Quinn นะครับผม เรียบร้อย อ๋อ นี่คือรางวัลที่มันแจกนะ อ๋อ โอเค ไออันที่ 5 ผมได้รางวัลพิเศษของมันจริงด้วย ถือว่าโชคดี แต่ไม่ก็ไม่โชคดีหรอก ไม่เหมากระดานอ่ะ โอเค นี่มาอยู่ในกล่องข้อความเหมือนเดิมนะ Harley Quinn เรียบร้อย อันนี้ยังไม่โดด พอดีมันเพิ่งอัปเดตใหม่มา นี่ก็เป็นกรอบโปรไฟล์ มันจะเป็นทรงผมนางว่ะ ค่อยไปใส่เนาะ อันนี้อีโมจิก็ยังโหลดไม่เสร็จที อันนี้แบบเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่สำหรับ ใน patch นี้นะ มันจะเป็นในส่วนของ คริสต์มาส ด่านมีเปลี่ยน อัปเดตใหม่ เนาะ แล้วก็นี่รูปโปรไฟล์ว่ะ โอเค ที่เหลือก็เป็นพวกรูปอีโมจิเยอะซะส่วนใหญ่นะ โอเค มาแล้วรูป โอ้ย สวยว่ะ แหม ยิมนาสติกมาเลย ต้องผมเดียวกับ อันนั้นเลยอะเรื่อง Suicide Squad นั้น ตรงผมแบบหลายๆสีอย่างเงี้ย แล้วก็แต่งตัวแบบ character นางเนาะดำกับแดง แล้วก็ข้างหลังเป็นปืน มีรูปแบ็กแมนด้วยว่ะ แล้วก็มี smiley ด้วย เป็นปืนกลยิงลูกบอลเนี่ยนะ <laughs> ลูกบอลสีว่ะ มันกับเวลานางในหนังนางก็ชอบใช้เป็นพวกแบบระเบิดสีอย่างเงี้ย โอเค ตัดมาตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนตกแต่งเนาะ ก็เราได้มาจากกิจกรรมนั้นด้วย มันจะมีให้ตกแต่งได้ อันนี้ใส่หมวกเป็นเหมือนกับเทศกาลวันคริสต์มาสนะ เราต้องไปกดรับในคลังของเราก่อนนะ ก่อนที่เราจะ เอามาใส่ได้ อันนี้เป็นท่าเต้นก่อน ท่าเต้นแรกแล้วก็นี่ท่าเต้นของนางเองนะ จะเป็น เหยียบปืนแล้วก็เรียกตีน <laughs> เฉพาะของไอตัว skin Harley Quinn นะครับผม โอเค นี่ผมใส่พวกอีโมจิไซตามะก่อนนะ แต่ผมไปเปลี่ยนใน ช่องแถบอุปกรณ์แทนก็ได้ อ้อมันขยับได้ด้วยว่ะ เจ๋งจัง ถือเบสบอล โอเค เบสบอลนี่ก็ขยับได้ว่ะ เดี๋ยวสรุปราคาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น part นะเหมือนเดิม part ตอนสุ่ม part ตอนดูของ แล้วก็ part ตอนทดสอบ แล้วก็ part สรุปอีกทีนะ แล้วก็จะไปดูไฮไลท์เดี๋ยวอยู่ตอนหลังเหมือนเดิม อ๋อโอเค ข้างหน้าล็อบบี้นี่ก็เปลี่ยนด้วยใส่ costume นะ สวยดี ค่อนข้างโอเคนะ คุ้มดีผมว่า อันนี้แบบ สำหรับคนที่เป็นสาวกแฟนแบบ DC Comic พวกนี้อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวแรกนะที่มาในรูปแบบของ skin DC อาจจะมีอีกในอนาคตถ้าเขาไม่เอาทำเป็นตัวละครนะ ถ้าทำเป็นตัวของ skin ก็น่าจะมาเรื่อยๆแหละ โอเค พอเป็นค่ายใหญ่แล้วมันทำ skin ออกมารายละเอียดมันดูไม่ลอยอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะไปตรงกรอบโปรไฟล์ก่อนนะครับ นี่กรอบโปรไฟล์ผมเอง นี่จะเป็นกรอบรูปนะ จะเป็นทรงผมนางว่ะ ซ้ายขวาเลย <laughs> ใส่ผมไม่ใส่ตามะมาตลกจิ๊บหารูปแป๊บนึง นี่เจอละ <coughs> อ๋อ เป็นรูปโปรไฟล์คริสต์มาสด้วยครับ จะมีเป็นละอองของหิมะตกลงมาด้วยนะ อ๋อ รูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์มันก็ขยับได้ด้วย ขยับเหมือนกับเป็นทรงผมอะ นี่เจ๋งดี โอเค มา นี่ผมปรับเป็นเลเวลประมาณเลเวล6ก่อนนะ แล้วก็ อมตะ AI เอา creep ออก แล้วก็ลด cooldown ของเราเอาออก เฮ้ย เดี๋ยวนี่ท่า warp มันมีท่า warp ด้วยนะ อะไรวะ แบทแมนกับโจ๊กเกอร์ อ๋อ แล้วก็ทุบ <laughs> ไม่พอใจแม่งพังเครื่องเลย อ่ะ จบแล้ว ก็ นิดเดียวเองแฮะ เดี๋ยวผมเอาเทนให้มันอยู่นิ่งๆก่อน แล้วทำไมเทนผมไม่มี skin วะ จริงๆมันมี skin อยู่นี่วะ สงสัยมันยังอัพไอตัวเอฟเฟกต์ตัวละครไม่เสร็จที มาเป็นเทนเวอร์ชันแรกเลย แต่ดูเอฟเฟกต์ warp ใหม่นะ ขอทุบทุบทุบ อารมณ์แบบแม่งก่อน warp ไปหัวร้อนแม่ง <laughs> ทุบเครื่องพังเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะเฮ้ยท่าวิ่งมันกวนส้นตีนดีวะ มันวิ่งแบบ โอเค เดี๋ยวมาลองดูรูปแบบของ skill ต่างๆนะครับ อันนี้ยิงธรรมดาก่อนนะ ยิงเป็นลูกบอลทีละ2ลูกว่ะ แล้วก็มีไอ้ลูกบอลนั้นหมุนด้วย ไอ้ตัวปืนกลนะหมุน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  แล้วก็ยิงลูกบอลไปเรื่อยๆ รอบทิศทาง โอเค และนี่เป็น skill หนึ่งนะครับ จะมีเป็นเหมือนกับ ไอ้พวก อะไรวะกระดาษโปรยลงมาด้วยกระดาษสีๆอะรอบๆเวลาเราใช้แล้วก็มีวงแหวนจะเป็นไฟ คริสต์มาสว่ะ ก็ประมาณนี้ อุ้ยยิงได้ยิงเป็นอะไรอ่ะเงินเหรอ <laughs> รวยจัด ยิงเป็นเงินว่ะทุกคน มันยิงแบบ มันมีพอมันใช้มันไอ้ปืนข้างหลังมันจะมีเหมือนเป็นไอพ่นออกมา พอมีไอพ่นออกมาแล้วเราใช้มันจะยิงเป็นแบบกระสุนเงินออกมาว่ะ แต่ข้างหน้ามันเหมือนไฟนะเหมือนมันเป็นไฟเผาเงินนะแล้วแบบเศษกระสุนเป็นไฟเงินข้างหลังแทน นี่เป็น skill 2นะครับวิ่งเร็วขึ้นจะเป็นรูปโจ๊กเกอร์กับ แบทแมนนะเป็นลูกโป่ง อยู่รอบๆตัวโอเคเดี๋ยวลองเป็นอีกท่าหนึ่งนะท่า dash ดู เอ้ยเป็นข้างล่างว่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะ ชื่อตัวเองเหรอ แต่เป็นเหมือนเป็นลาย street อยู่ข้างล่างนะลายสเก็ตข้างล่างเราดู ultimate ดีกว่าเป็นยังไงวะ ultimate แต่เคยเห็นแวบๆมาแล้วน่าจะขี่ปืนใช่ไหม สวยนั่นไงแล้วก็ยิงเป็นสีๆออกไปจุดพลุฉลองเลย โอเคยิงประมาณนี้นะ ยิงกระจายแต่เอฟเฟกต์ของ Capheny อ๋อมันมีเสียงเพลงเปลี่ยนด้วยทุกคนตอนเวลาเรายิงอ่ะ เนี่ยแบบจังหวะเห็นไหมมันจะมีหลายๆเพลงไม่รู้มีกี่เพลงแต่น่าจะมากกว่า 2-3 เพลงอ่ะ ไม่ซ้ำดิ แต่พื้นหลังก็จะเป็นแบบ สวนสนุกเนาะ บันเทิงบันเทิงโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวเอฟเฟกต์เนาะแต่ผมไป part สรุปราคาเลยแล้วกัน โอเคมาใน part สรุปราคากันแล้วนะครับผมก็ ถือว่าเป็น skin ที่คุ้มค่าอยู่นะครับผมสำหรับการที่คุณถ้าสมมติคุณเป็นสาวกของ DC ด้วยแล้วก็อยากได้ skin สวยๆต้อนรับ ช่วงเทศกาลของคริสต์มาสเนาะ มันก็จะมีของ Harley Quinn ที่เห็นแล้วก็จะมีของไบร์ทจะมาในช่วง กลางเดือนไหมกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนี้แหละจะมีของไบร์ทด้วยนั่นก็สวย แต่นี่ของ Harley Quinn นี่ก็จะราคาแรงหน่อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมสรุปไปว่าผมเติมตอนแรกไป 1,800 คูปองแล้วก็เติมไป900แล้วก็เติมไป900แต่ใช้ไปแค่300ประมาณ 3,000 ปองครับประมาณนั้น ใช่ประมาณ 3,000 ปอง บวกลบ แต่ถ้าใครดวงดีหน่อยผมว่าถ้าคุณกดแบบกดโดนในจังหวะเดียวอ่ะ ซึ่ง ถือว่าคุณใช้แบบดวงของสิ้นปีนี้หมดไปเลยก็ได้นะคุณก็จะได้ถูกกันมาหน่อยก็น่าจะเหลือสักพันกว่าปอง อาจไม่ถึงพันปองด้วยซ้ำ ก็ลองดูครับก็เป็น skin ที่ราคาไม่แรงแล้วก็ค่อนข้างคุ้มนะถ้าเทียบกับลิขสิทธิ์ของ ผมยังเคืองของเจนอสอยู่ผมเทียบกับเจนอสก็ได้อันนั้นแหละแบบ อันนั้น 4,000 5,000 ใช่ไหมนี่ 3,000 ปองแถมรายละเอียดสวยกว่าด้วยก็ลองไปชั่งน้ำหนักเอาเองแล้วกันถ้าสาย Harley Quinn สาย Capheny Carry อยู่แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ก็ได้ครับสวยๆต้อนรับ คริสต์มาสโอเคไปเดี๋ยวเราตัด part ไปในส่วนของ ไฮไลท์เกมกันได้เลยนะครับ วับเลือกมาก่อนเลย มาแล้วจ้าอันนี้เราอยู่ในไฮไลท์เกมของตัวของ Capheny แล้วนะครับ ไม่มีใครแย่งป่ะแต่ว่าคนข้างหน้ายังไม่เติมกันเท่าไหร่ด้วยแหละมันราคาค่อนข้าง เยอะหน่อย เรามาดูกันนะครับอันนี้ผมคือพูดเลยว่า Capheny ผมแทบไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าเพราะ skin เลยอยากได้แล้วมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับจะได้แบบ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ก็แบบ มาลองดูกันสำหรับ skin ของ Capheny นะ ผมเอาเป็น rune ประมาณนี้นะครับผม Rampage Spirit แล้วก็ Dragon Claw นะ แล้วก็จะเป็นพลังแฝง Holy Summoner แล้วก็เซตของประมาณนี้เลย basic ของไอตัว Capheny เลย โอเค เป็นรูป ขึ้นไปถือขี่ปืนมาขี่ได้ไงวะ ไอ้นั้นมันอยู่ข้างหลังมึงนะ ไอ้อะไรวะ ไอ้ตัวแท่งนั้น โอเคมา นี่ผมเอาเป็นรองเท้ากัน CC นะครับผม ซึ่งเป็นรองเท้าที่ผมถนัดมากกว่าในสาย carry นะ จริงๆมันต้องออกแบบพวกรองเท้าตีไวแหละ แต่เราแบบ เป็นพวกแบบว่า หนีอยากได้จังหวะหนีมากกว่า ลูอีไป กลางเนี่ยนะโอเค ลองอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ โอเคมาเจอมาลอดกับโจ๊กเกอร์นะครับยิงธรรมดาไปก่อน เอาโคลี่มาช่วยเพิ่ม damage นะ แต่เอาจริงผมก็ยังงงกับไอ้ท่า skill 1กับ skill 2มันอยู่ดี เวลาผมกดวิ่งไปอ่ะ เวลาจะวิ่งเร็วผมชอบกด dash ไปแล้วเมื่อกี้ dash ไปข้างหน้าแม่งโคตรเหี้ยเลย โอเคมายิงได้ไหมว่ามาลอด เฮ้ยนิดเดียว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  โอ้โห สวยเอลสุ มาเก็บงานต่อ โอเคมา โจ๊กได้ไหมโจ๊ก ส่องสวยๆหน่อยเพื่อน ยิงมันจาก ข้างนอกให้โดนถึงข้างใน เฮ้ย ยิงโดนด้วยว่ะ โอ้โห โอเคคือมือแม่งไม่ธรรมดา สุดตีนจริง เอาไงต่อดีเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรวะ อ้าว เปิดวอ เปิดวอ เปิดวอปากแซบ เถียงกับฝั่งตรงข้าม แต่ฝั่งนู้น ไอ้ฟอร์เรนก็ อยู่ข้างบนนะครับ มีซิล ฟอร์เรนรู้สึกจะโดน buff มาใหม่เนาะ อุ้ย เดี๋ยวอะไรวะ ไอได้ไหมได้ไหมได้นะ ผมได้ไอ้ตัวนี้ ไอ้แรด มาลอดได้ด้วย 2 ตัวครับ double kill โอ้เกือบไปแม่งหัวร้อนหัวร้อน ตู้มเข้าให้ แล้วก็กลับบ้าน ใส่ rune Spirit อะไรมาพวกนี้วิ่งเร็วเหมือนกันนะ วิ่งแซงอารัมไปเลย ก็น่าจะเป็น rune ยอดนิยมนะครับ Rampage Spirit แล้วก็ Dragon Claw นะสำหรับของตัว Capheny เพิ่มอัตรา critical แล้วก็ การวิ่งเร็วในการหนีอะไรด้วย เนี่ยแรกๆ ค่อนข้างเบานะ ยิงพอยิงตอดได้แต่หลังๆ ต้องรอของหน่อย ให้มีดูดเลือดไอตัวธนูนั้นอีกสักอันนะ ที่3อันก็ได้ครับเพราะมีเจาะเกาะอีกไว้เจาะพวกแท้งอะไรพวกนี้ ก็น่าจะพอล้วงได้แหละ แต่มันจะเก่งจริงๆก็กับพวกแบบ fighter พวกแท้งอะไรอย่างนี้นะ ถ้าพวกที่แบบเข้าถึงตัวเร็วแล้วก็ burst damage ชุดเดียว Capheny ก็ค่อนข้างแพ้อยู่เหมือนกันนะ ชุดเดียวแบบที่มันไม่สามารถทำอะไรได้อะถ้ามันพอได้จังหวะสวนในจังหวะที่มีธนูอะผมว่ามันก็ยังพอสู้เขาได้ แต่ถ้าในจังหวะที่แบบมันโดนแบบ ตลบหลังชุดเดียวอะ อันนั้นแหละมันจะค่อนข้างเล่นลำบาก แล้วก็มังกรใช่มังกรเล็กจะมีการเก็บแบบใหม่นะครับมันจะเก็บเป็นลูกแก้วแล้วก็ได้เงินมา ลูกแก้ว5ลูกข้างบน โอ้เดี๋ยวเต็มเลยจ้าเต็มเลยจ้า ตรงกลางอยู่เป็นตี้เลย อันติไป เหมาหมดหมดไหมไม่หมดว่ะได้2ตัวโถเอ้ยสวยเลยแต่ว่า โอ้โหเยี่ยม แต่เมื่อกี้โจ๊กเหลือนิดเดียว ไม่มีใครเข้าไป ซ้ำต่อตรงนี้เล่นอย่างนี้บ่อย late ต้นเกมมันทรงดีมากทีม late เกมอยู่ดีก็เหมือนไปพลาดกันเอง แล้วก็แพ้ทุกที ไม่รู้ทำไม เย้ยิงครับเอาป้อมนี่น่าจะได้อยู่โจ๊กมันเฝ้าอยู่คนเดียว โอเคสวยไป let's go หนีจากใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้พวกนี้ โอ้ ซิล เกือบไปก็แม่งจะตายว่ะโอ้ยไม่แลดเข้าว่ะ ได้ไหมผม สวยครับ เอลสุเราไว้ใจได้ว่ะ ผมว่ามันโอเคนะถ้าแบบว่าเราเล่นกับ rank แบบคอนเล่นกับ Commander อย่างเงี้ยยังพอโอเคนะแต่บางทีแม่งไปเจอแบบ Diamond อย่างเงี้ยบางทีผมไม่ชอบระบบใหม่ตรงนี้มันเลยว่ะ มันห่างกันเกินนะแล้วบางทีแบบนึกออกไหมมันเป็นเรื่องของ sense ในการเล่นนั้นมันไม่เท่ากันพอมันไม่เท่าแล้วมันเล่นแล้วแบบโอ้ยคือถ้ามีแล้วเขาเล่นดีก็ดีอะแต่เขาโอ๊ยอะไรวะฟอร์เรนไม่เห็นโอ้ไม่โอเคเรียบร้อย โดนดักป่าหมดเลยทีมเราฟอร์เรนแม่งฝั่งนั้น ดักอยู่ที่ป่าเมื่อกี้อยู่ดีก็โผล่มา จะไปช่วยเติมกลางก่อนนะครับ ได้ไหมวะ เดี๋ยวโอ้ยเอาถึงป้อมเลยเหรอ อ่ะช่วยยิงเสริมไปอีกรอบอ่ะได้ไหมวะเฮ้ยได้ซิลมาเฉย โอเค ถือว่า มาเติมได้ดี โอเคเลยโอเคเลยนี่มาประชดใช่ไหม ยิงก่อนครับยิงก่อนโอเคได้ดาบ ตีไวมาแล้วนะครับ ไม่ทันวะฟอร์เรนต้องหลบมันก่อน มันแบบ ค่อนข้างที่จะ เอายากอยู่ โอ้ยกด dash ผิดอีกแล้วเนี่ยผมชอบแบบบางทีไปกดไอ้เนี่ยกดไอ้ปืนใหญ่แล้วผมก็คิดว่ากด skill 2แล้วมันจะวิ่งเร็วไงเปล่าไม่ไปข้างหน้าเฉยเมื่อกี้ ไม่ชินครับไม่ชิน ต้องใช้เวลาปรับตัวอีกหน่อย แต่เผื่อมี skin นี้น่าจะหยิบมาเล่น บ่อยสักหน่อยถ้าได้โอกาสเล่นนะโอ้เดี๋ยว เคลียร์ wave ตรงนี้ก่อน ultimate มัน ก็เผื่อใช้แบบเคลียร์ wave เคลียร์อะไรอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าแบบจะเอาไปเป็น ถ้าวงกว้างนั้นผมว่าถ้ามีโอกาสเข้าไปยิงใกล้ๆน่าจะเหมาะกว่าวะ จากที่ลองเล่นดูนะ เหมือนกับ ulti มีไว้เคลียร์หรือมีไว้แบบจังหวะสุดท้ายจริงๆอ่ะที่แบบว่าเอ้ยนิดเดียวยิง ulti แบบ ไล่อะไรอย่างนี้หน่อยอุ้ยเดี๋ยวข้างบนไม่มีใครมาเลยโอ้โหแม่ง มัน flicker มาหาเลยโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วกู จริงๆถ้ามีธนูเราจะพอสวนได้อยู่ไงตอนเวลาเราได้ดูดเลือดคืนมาได้ คาเฟนี่แบบเป็นตัวที่แบบถ้าเราดูดเลือดจากตัวธนูแดงอ่ะมันจะดูดเลือดแรง เดี๋ยวนะบล็อกการสื่อสารฟอเรนติโน บล็อกฝั่งใครวะฝั่งเราเหรอเราฝั่งเขา แต่ฟอเรนฝั่งเขาไม่เอาเรื่องสุดๆเลย ค่อนข้าง แน่จริง ของเรา ดูซิจะประคองได้ไหมคือสกอร์นำอ่ะแต่ว่าเรามี carry ทั้ง2ตัวแต่เราดันเขาไม่ได้อ่ะ ยากจัง ที่จริงของเราน่าจะได้เปรียบจริงๆก็ตอน late เราน่าจะ damage ถึงกว่า แต่ครั้นี้เรามาดูก่อนว่าจะอยู่ถึง late หรือเปล่า อันนี้ได้แต่ยิงต่อๆส่วนๆไปก่อนนะครับ ใครอยู่ตรงกลางวะโอ้โหฟอเรนหนีมาเลยโอ้โหมาหลอดช็อกมาด้วยที่ผายแล้วที่ผายแล้ว อ่ะใส่ไปทุกอย่าง อย่าล่อมาทางนี้สิคนเขากำลังยิงสวนอยู่ ทันไหม นิดเดียวไม่ตายด้วยโอ้ตายว่ะ
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
Your tower has been destroyed.
โอ้โหโดนสวนยับยับ นะฟอร์เรนนี่หมั่นไส้มันจริงเลยขอสักดอกได้ไหมเอามาตั้งหน่อยดิเนี่ยทำเป็นทำพี่มายืนอยู่ข้างหน้าป้อมเดี๋ยวอ่ะเอาให้สุด เฮ้ยติดป้อมอยู่ได้ นี่ flicker มาหาเลยอ่ะ มันต้องสักหน่อยเฮ้ย shutdown ไปซะมันไส้ ตอนนี้ในเฟซก็จะเงียบๆไป เดี๋ยวสักประมาณเดี๋ยวดูผมดูสถานการณ์ก่อนนะครับสักประมาณเดี๋ยวต้นปีถ้าผมย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านน่าจะ ได้ stream ละมั้งเดี๋ยวเอามาสักหน่อยได้มันไส้ลูดไป1ช็อต อ่ะเนี่ยอ่ะลูดซะลูดซะลูดซะ ตูมเขาให้เฮ้ยนิดเดียวตูมเขาให้ yes เนี่ยพอมันจังหวะได้ยืนได้ลูดนี้โคตรมันเลย โอ้โห นิดเดียวไม่ถึงด้วย อายะ โอเค ออกมาก่อน มาเคลียร์คีปมาอะไรก่อน เนี่ยเสียดายเมื่อกี้นิดเดียวเอง ไปไป let's go อีกแล้ว โอ้โห แม่งตั้งเยอะหุ่นแหลมมานิดเดียว <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้แม่งฝั่งนั้นโถมมันอย่างหนักเลย ดีว่าตัวของไอ ชื่ออะไรแล้วนะ ไอตัวของ มันชื่ออะไรแล้ววะอ่ะเดี๋ยวอยู่ดีลืมชื่อเฉย <laughs> ไอตัวของเอลสุมันได้ยิงฟรีอะเอลสุนี้เล่นโอเคอยู่นะครับ โอ้ยลูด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 โอ้โหแม่งโคตรโคตรสุด ติดคิด้วย ลูดโคตรสนุกเลยเมื่อกี้ นั่นแค่ skill หนึ่งนะ พอมันได้ธนูมามันจะยิงแรง ขึ้นมาหน่อยนะเวลามันลูดได้ เอลสุเราค่อนข้างเล่นโอเคอยู่นะครับ ชอบมากเลยเอลสุยิงใกล้นี่ ยิงใกล้มันก็ได้ ยิงไกลแม่นนั่นกำไรเว้ยแบบความแต่แบบยิงใกล้ๆนี่มันคนยิงเอลสุถูกต้องอย่างนี้ ถือว่าไว้ใจได้อยู่ ทีนี้แม่งเน้นสกอร์จริงฆ่าไป2 kill แม่ง หิวมาจากไหน ก็เดี๋ยวสัก เอาไว้เฮ้ยเดี๋ยวฟอร์เรนเข้าหลังฟอร์เรนเข้าหลัง มาสิมาสิลูดต่อนะเว้ยลูดนะเว้ยสวย แม่ ต้นเกมมาสนักชนะแก เนี่ย late game พอมันกดธนูแล้วมันลูดได้ตัวต่อตัวผมว่ามันชนะนะ แต่ถ้าโดนแบบโดนลุมหนักๆจริงมันก็ไปไหนไม่รอดเหมือนกัน โอ้โหแล้วมึงวางเลยตรงกลางวะเนี่ยโอ้โหโคตรเชี่ยเลย <laughs> โอ้โห แม่งก็บ้ายอมาแล้วไม่ได้ดู ไว้ก่อนโอ้โหแม่งโคตรเหี้ยเลย วางตรงกลางว่ะ โคตรเหี้ยเหี้ยมากอันนี้เหี้ยมากจริง เรารู้สึกว่า Dark ก็โดน nerf เรื่องของพลังไปแล้วนะ Dark Slayer กับ God โดน nerf พลังแล้วก็เลือดไปนะ น้อยลงกว่าเดิมแต่มันก็ยังดูอึดอยู่ดีแหละ โอ้โหเพื่อนเราเก็บ5ว่ะสวยเดี๋ยวนะอย่าสิซีนสุดท้ายจะไม่มีฉันอยู่ในเฟรมจริงเหรอวะโอ้โหแม่งโคตรเหี้ยเลยแม่ง warp กลับมา คือแบบไม่รู้ไงว่ามันวางไว้อยู่ตรงกลางบ่ออย่างนั้นนะลูอีมึงแม่งวางยาวอ่ะ โคตรเหี้ยเลยอันนี้ โอเคชนะเฉย victory แม่เป็นฉากปิดที่ดูทุเรศทุเรศได้ MVP เป็นตัวของ ลุยนะครับผม ซึ่งก็ เยี่ยมไปเลยได้เหรียญทองด้วยว่ะแม่ง carry โอเค แม่เคืองมึงมากเลยฉากสุดท้าย แย่มาก โอเค victory ได้ที่โลว่ะเฉยเลยคาเฟนี่ผมซื้อมา ก็ถือว่า มือใหม่แล้วกันครับไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของ Capheny นะ ก็ ลองไปเล่นดูกันได้ ลองไปซื้อดูกันได้ ราคาก็จะ สำหรับผมก็ถือว่าไม่ได้ แรงอย่างที่คิดขนาดนั้น อันอาจจะเรื่องของดวงเราด้วยที่เราสุ่ม ก็ตกประมาณสัก 3,000 ปองก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับสำหรับค่ายใหญ่อย่าง DC ฮีโร่อย่าง ตัวของ Harley Quinn ลิขสิทธิ์ผมว่ามันก็ยังดูน่ารักกว่าของเจนอสเดียเจนอสทั้ง 4,000 3,000 เดียนั้นผมว่าเยอะไป และรายละเอียด detail ผมว่ายังโอเคกว่า ในรูปแบบของ skill อะไรนะ มันยังดูให้อะไรมาที่แบบดูไม่ลอยอ่ะถ้าไอ้พวกนั้นผมว่ามันดูเลอะเทอะไปหน่อย อย่างให้เหมือนควิกซี่เหี้ยโยนถังขยะขึ้นอย่างเงี้ย <laughs> ถังขยะอุกกาบาตลงมาตลกแล้ว ก็อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับยังไงก็ลองไปซื้อดูกันได้ 3,000 ปองโดยประมาณนะ ถ้าถูกกว่านี้ก็ถือว่าคุณได้ใช้แต้มบุญปีใหม่คุณหมดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮีโร่อย่าง Capheny แล้วก็สวัสดีวันคริสต์มาสล่วงหน้าไปยาวๆก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวจะมีแบบพวกคลิปของวิปกับเรียวมาเดี๋ยวผมไปเล่นมาก่อนนะครับ พอดีได้ในเรื่องของกิจกรรมมาละ ได้วิปมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงคลิปของวิปต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจทางช่องกลับบ้านเล่นเกมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ see you ครับ